อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะครับ ในวิชาพละศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ใส่ใจสุขภาพนะครับ ตัวชี้วัดที่ห้า การทดสอบและปรับปรุงสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับ เราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปคือประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนประโยชน์ของการออกกำลังกายมีทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งเสริมภูมิต้านทานให้ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ การออกกำลังกายจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ที่เราจะบอกก็คือไม่ใช่แค่ออกกำลังกายภายนอกที่เราเห็นเท่านั้น หรือสัมผัสได้เท่านั้น แต่ระบบภายในอย่างภูมิคุ้มกันก็จะคอยต้านทานโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่สอง กล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรงนะครับ การออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยจะปลดปล่อยฮอร์โมนที่ช่วยเสริมสร้างความสามารถของกล้ามเนื้อนะครับ และกระดูกให้แข็งแรงอีกด้วยนะครับ ต่อไปเราดูสไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์ต่อไปเป็นข้อสไลด์ต่อไปเป็นข้อที่สามนะครับ ส่งผลต่อสุขภาพทางช่องปากนะครับ เรื่องเหนือความคาดหมายที่แม้แต่อาจารย์เอกเองอะ ก็ต้องร้องว่าอะไรนะมันจริงเหรอ แต่มันจริงนะครับนักเรียน แต่อยากจะบอกว่าการออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยสม่ำเสมอจะช่วยส่งผลดีต่อสุขภาพทางช่องปาก อาจลดการอักเสบและลดโอกาสที่จะประสบปัญหาเจอ ที่อาจขึ้นภายในช่องปากนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ห่างไกลจากโรคเบาหวานนะครับ การหลีกเลี่ยงที่จะใช้พลังงานเยอะๆอย่างการออกกำลังกายเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ไขมันสะสมในร่างกายนะครับ แต่หากเลือกที่จะออกกำลังกายเป็นประจำก็จะทำให้อินซูลินถูกสร้างออกมา ตามหัวใจและหลอดเลือดนะครับ และส่วนต่างๆของร่างกายจะช่วยลดทั้งความดันโลหิตระดับไขมันในเลือดนะครับ รวมไปถึงลดความเสี่ยงที่อาจเกิดจากโรคเบาหวานนะครับ สไลด์ต่อไปเลยนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้า เพิ่มขีดจำกัดของระดับพลังงานนะครับ ข้อที่หกก็คือควบคุมน้ำหนักและรักษารูปร่างให้สวยงามนะครับ เมื่อไม่มีการออกกำลังกายเลย ให้เหมาะสมจำนวนอาหารที่ทานเข้าไปนั้น อาหารเหล่านั้นก็จะกลายเป็นไขมันส่วนเกินนั่นเองนะครับ น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นนะ ข้อต่อไปสไลด์ต่อไปนะ อ่าสไลด์ต่อไปเป็นข้อที่เจ็ดนะครับ ผิวสวยเปล่งปลั่งดูอ่อนวัยกว่าอายุจริงนะครับ การออกกำลังกายก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งดูสวยงามนะครับ ข้อที่แปดซ่อมแซมการทำงานของสมอง พร้อมเสริมความจำให้แม่นยำนะครับ การออกกำลังกายสามารถช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมองด้วยนะครับ พร้อมป้องกันระบบความจำให้สามารถทำงานได้เป็นปกติอีกด้วยนะครับ สไลด์ต่อไปเลยนะครับ นักเรียนครับ อ่าข้อที่เก้าแล้วนะครับ ข้อที่เก้าแล้วประโยชน์ของการออกกำลังกายข้อที่เก้าแล้วนะครับ เข้าใกล้ความสุขห่างไกลความเครียดนะครับ ความรู้สึกเศร้าวิตกกังวลเนี่ยนักเรียน หรือความเครียดที่ทำให้จิตใจของพวกเราเนี่ยหม่นหมองหม่นหมองไปนะครับ ใครจะรู้ว่าสามารถแก้ไขและป้องกันได้ด้วยการออกกำลังกายนะครับ เพราะการออกกำลังกายไม่ใช่แค่เพียงดูแลและซ่อมแซมสมอง ปกติทั่วไปนะครับ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ดและสิบเอ็ดนะสิบเอ็ดแล้วนะครับ ปลุกไฟบนเตียงให้ลุกโชน ไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ การปรับการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้น นะครับ แล้วเราย้อนกลับไปข้อที่สิบอีกนะครับ ข้อที่สิบก็คือการเข้านอนง่ายนะครับ หลับสบายตลอดคืน การออกกำลังกายช่วยให้เราเข้านอนง่ายหลับสบายตลอดคืน ช่วยเราผ่อนคลายนะครับ กระตุ้นฟื้นฟูระบบต่างๆ ภายในร่างกายของเราให้นอนหลับพักผ่อนให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราผ่านไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด ข้อนะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกาย สิบเอ็ด ข้อ ต่อไปเรามาดูสไลด์ต่อไปเป็นสไลด์ของแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดให้นักเรียนตอบคำถามความรู้เรื่องประโยชน์ของการออกกำลังกายคำถามคือประโยชน์ของการออกกำลังกายมีทั้งหมดกี่ข้อแล้วก็มีอะไรบ้างนะ ให้นักเรียนเนี่ย เขียนลงไปในสมุดนะครับ สมุดสุขศึกษานะครับ เพราะว่าเป็น ในกลุ่มสาระเดียวกันทั้งสุขะและพละนะครับ ถ้าไม่มีสมุดก็ใส่ในกระดาษเทสก็ได้นะครับ นักเรียนครับ สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนสวัสดีครับ